มาแล้วครับขบวน 133 นะ วันนี้ก็ช้าอยู่ 12 นาทีนะวันนี้ 133 QSY 5208 นะถ้ามองไม่ผิดนะ <laughs> วันนี้พขร133ก็เปิดหวีดทักทายนะฮะ นานๆจะเห็นพขร133เปิดหวีดให้นะ <laughs>